วิธีลดน้ำหนักตัวสำหรับคนที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงนะครับ ให้ทำตาม หก ขั้นตอนนี้ที่หมอแบงค์เตรียมไว้ให้กับทุกท่านนะครับ สิ่งที่คุณจะได้จากวิธีนี้นะครับ คุณจะสามารถลดน้ำหนักพร้อมๆกับลดความดันโลหิตสูงแบบ two in one เลยครับ และที่สำคัญเนี่ยคุณจะรู้สึกมีความสุขมากๆระหว่างทางนั่นเองครับ หลายๆคนลองนึกภาพนะเวลาที่เราจะลดน้ำหนักหรือว่าพยายามจะลดความดันเนี่ยคุณจะรู้สึกทุกข์มากจริงไหม รู้สึกว่าชีวิตมันมีข้อจำกัดเยอะแยะไปหมด โดนสั่งให้ไปออกกำลังกาย โดนสั่งให้ตัดแป้ง โดนสั่งให้อดข้าว จริงไหมครับ แล้วคุณจะทำได้แค่ระยะสั้นเท่านั้นครับ แต่เมื่อคุณทำหกขั้นตอนที่หมอแบงค์เตรียมมาให้ทุกท่านวันนี้ คุณจะรู้สึกมีความสุขมากๆ เดี๋ยวให้ดูเคสตัวอย่างนะครับ เคสนี้เนี่ยเป็นนักเรียนของหมอแบงค์ในคลาสอาหารต้นทางนะครับ พี่ท่านเนี้ยความดันโลหิตสูงแบบ หนึ่งร้อยหกสิบตลอดเลย เวลาวัดทีไรโอ้โหความดันสูง หนึ่งร้อยหกสิบ ต้องกินยามาเป็นระยะเวลา สิบ ปีครับ แต่เมื่อปรับอาหารต้นทางเนี่ย ปรับสูตร หก ขั้นตอนเนี้ยที่หมอแบงค์จะให้กับทุกท่านนะ สาม เดือนเท่านั้นครับ ความดันลดลงเหลือ หนึ่งร้อยสิบ ครับ นี่ตัวบนนะ บางทีก็วัดได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ แบบนี้ครับ คุณจะได้ผลลัพธ์แบบนี้เหมือนกัน แต่สิ่งที่ได้แถมมาด้วยคืออะไรครับ ค่าน้ำตาลที่เกินนะ จาก หนึ่งร้อยสิบ เหลือ เก้าสิบสี่ ค่าไขมันในเลือดคอเลสเตอรอล สองร้อยยี่สิบ เหลือ หนึ่งร้อยแปดสิบ ปกติหมดเลยทุกค่านะครับ แถมน้ำหนักตัวลดลง แปด กิโลกรัม เอวหายไป หก นิ้วครับ นี่คือแพ็กเกจที่ทุกคนจะได้จาก หก ขั้นตอนนี้นะครับ โดยที่ไม่ต้องพยายามเลยค่ะ มันหมายความว่าอะไรครับ มันหมายความว่าระหว่างทางเนี่ยเขามีความสุขมากๆจริงไหมที่ลดความดันแล้วก็ลดน้ำหนักตัว มันแตกต่างจากทุกสูตรที่ทุกคนเคยผ่านมาแล้วต้องเครียดนะครับ คราวนี้เนี่ยก่อนที่ทุกท่านจะไปลดน้ำหนัก ในกรณีที่เป็นความดันสูงเนี่ย คุณต้องรู้ก่อนครับว่าความเสี่ยงของการลดผิดวิธีในคนที่เป็นความดันสูงมันเกิดอะไรขึ้นครับ ความดันคุณจะสามารถเหวี่ยงได้ขึ้นลงได้ ถ้ามันเหวี่ยงลงครับ เพราะคุณลดผิดวิธีเนี่ยคุณจะหัวใจวายได้ หน้ามืดเป็นลมได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครลดผิดวิธีระหว่างที่เป็นความดันเนี่ย ความดันคุณอาจจะพุ่งขึ้นสูงปรี๊ดแบบนี้ เส้นเลือดในสมองตีบหรือแตกได้ครับ ดังนั้นค่อยๆทำ หก ขั้นตอนนี้ไปด้วยกันนะครับ เรามาดูกันว่าความดันของคุณเนี่ยเกิดจากอะไรครับ เมื่อคุณเข้าใจนะว่าความดันโลหิตของคุณเกิดจากอะไร คุณแก้ที่ต้นเหตุ มันก็จะหายครับโอเคไหม คุณจะไม่ต้องกินยาไปทั้งชีวิตเหมือนที่เคยเข้าใจมาตลอดนะครับ คราวนี้ครับ ความดันโลหิตสูง ให้คุณนึกภาพแบบ เป็นหลอดเลือดนะหลอดเลือดเรามันเหมือนท่อน้ำนะครับ ท่อน้ำที่บ้านเรา อ่า ท่อสายยางแล้วกันนะครับ เวลาที่เราเปิดก๊อกน้ำนะครับ ปึ๊บ เรารดน้ำต้นไม้เนี่ย น้ำมันพุ่งออกจากสายยางจริงไหมนึกภาพตามหมอนะ แล้วคุณจะทำยังไงให้ลดน้ำได้แรงๆครับ คุณก็จะต้องบีบบีบสายยางให้มัน แคบลงจริงป่ะน้ำก็จะพุ่งออกแรงๆแบบนี้ครับ ท่อสายยางเนี้ยเปรียบเสมือนเส้นเลือดของเราครับถ้าเกิดว่ามันตีบแบบเนี้ย แปลว่าแรงดันในหลอดเลือดของคุณเนี่ยสูงทันทีครับคุณก็เลยวัดแล้วก็เลยได้ความดันที่สูงไงครับอ่าเริ่มมองเห็นภาพไหมแล้วหลอดเลือดคุณตีบจากอะไรครับ หลอดเลือดมันตีบจากไขมันที่มันไปสะสมตามผนังหลอดเลือดอย่างเงี้ยเกิดการอักเสบครับมันก็เข้าไปแทรกเข้าไปแทรกไขมันก็เลยทำให้หลอดเลือดตีบแบบเนี้ยความดันคุณก็พุ่งขึ้นมานั่นเองเพราะนั้นหกขั้นตอนนี้ที่คุณกำลังจะปฏิบัตินะจะไปลดไขมันที่มันไปแทรกในหลอดเลือดของคุณน่ะและกลับมาทำให้หลอดเลือดของคุณมีความยืดหยุ่นอีกครั้งครับ พอคุณไปวัดความดันที่โรงพยาบาลหรือวัดด้วยตัวเองเนี่ยเมื่อหลอดเลือดยืดหยุ่นแล้วอะความดันเป็นไงครับ ความดันมันก็ลดลงอัตโนมัติแบบนี้คุณหมอที่ดูแลคุณก็จะลดยาให้อัตโนมัติครับเออห้ามลดยาเองนะต้องให้ปรึกษาคุณหมอที่จ่ายยานะว่าเราสามารถลดยาได้แล้วหรือยังนะครับเมื่อเราแข็งแรงขึ้น มาถึงข้อแรกครับให้คุณปฏิบัติตัวแบบนี้ ไม่ว่าคุณจะกินอาหารอยู่กี่มื้อก็ตามนะให้รวบมาเป็นมื้อก่อนครับอย่างเช่นนะคุณกิน เจ็ดโมงเช้า กินเก้าโมงกินเที่ยงกินบ่ายกินเย็นเนี่ย กินแบบไหนอยู่ก็ตามให้รวบมาจบในมื้อครับให้อาหารเนี่ยมันเป็นก้อนๆ อย่าไปกินกระจายกระปิบกระปอยระหว่างวันครับเพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยเขาจะรวนครับไม่มีเวลาให้เขาได้ใช้พลังงานทุกครั้งที่คุณกินมันคือการหมดเก็บสะสมพลังงานครับแต่ช่วงที่คุณฟังหมอแบงค์อยู่อย่างเงี้ยเราไม่ได้กินเนี่ยช่วงนี้แหละคือช่วงที่ใช้พลังงานมันจะต้องสมดุลกันครับดังนั้นเนี่ยถ้าใครสะดวกทานสามมื้อนะก็ให้รวบอาหารมาอยู่เป็นก้อนๆสามมื้อครับเช้ากลางวันแล้วก็เย็นแบบนี้ง่ายไหม ระหว่างมื้อครับไม่ทานจุกจิกเลยครับให้ทานได้แค่น้ำเปล่าชาแล้วก็กาแฟที่ไม่ใส่น้ำตาลแบบนั้นครับแต่ถ้าใครแบบโอเคแล้ว อยากหายเร็วนะครับหมอแบงค์แนะนำให้ลองทานเหลือสองมื้อเราจะรวบมื้อเช้ากับมื้อกลางวันเนี่ยเข้าด้วยกัน เดิมทีถ้าคุณกินเจ็ดโมงกับเที่ยงเนี่ยก็ให้รวบปุ๊บมาอยู่ตรงกลางอาจจะเริ่มเก้าโมงหรือว่าสิบเอ็ดโมงก็ได้แล้วแต่เราสะดวก มื้อแรกก่อนเที่ยงอ่ารวบเป็นก้อนแบบนี้นะครับมื้อที่สองก่อนหกโมงเย็นแบบนี้ ระหว่างวันก็น้ำเปล่าชากาแฟที่ไม่ใส่น้ำตาลนะใครเก่งแล้วมาสูตรนี้นะคนไข้หมอแบงค์หมอแบงค์แนะนำสูตรนี้หายเร็วมากๆครับร่างกายคุณจะกลับเข้าสู่สมดุลการจัดการพลังงานได้เร็วขึ้นนั่นเองครับ ข้อที่สองครับ ให้คุณเนี่ย โฟกัสการดื่มน้ำเปล่าน้ำสะอาดให้ถึงครับ เพราะว่าน้ำเนี่ยสำคัญมากๆในการลดความดันแล้วก็ลดน้ำหนักตัว เมื่อร่างกายคุณขาดน้ำ สมองคุณเนี่ยพยายามจะไปหาอาหารเพิ่มขึ้นครับเพราะเขาอยากได้น้ำเนี่ย แต่คราวนี้อาหารมันไม่ได้มาพร้อมน้ำอย่างเดียวครับมันมาพร้อมกับแคลอรี่มันมาพร้อมกับไขมันมันมาพร้อมกับความดันด้วยนะครับดังนั้นให้คุณดื่มน้ำให้ถึงนะ คุณผู้หญิงสองลิตรขึ้นไปโอเคไหมจดตามนะครับคุณผู้ชายสามลิตรขึ้นไปครับค่านี้เปลี่ยนแปลงได้ตามร่างกายเรา สูตรนี้ เหมาะสำหรับคนที่ไม่ต้องจำกัดน้ำนะครับไม่ได้เป็นโรคไตหรือว่าโรคหัวใจวายนะครับสามารถใช้ตัวเลขนี้ได้เลยผู้หญิงสองลิตรผู้ชายสามลิตรแต่ถ้าเกิดใครเนี่ยมีภาวะทางการแพทย์ที่ต้องจำกัดปริมาณน้ำเนี่ยก็ให้ยึดค่าปริมาณน้ำตามที่แพทย์ประจำตัวของคุณกำหนดโอเคไหมครับผู้หญิงกี่ลิตรนะครับสองลิตรผู้ชายสามลิตรครับ ข้อที่สามครับห้ามงดแป้งเป็นอันขาดนะครับหลายๆคนพอจะ ลดน้ำหนักหรือว่าลดความดันเนี่ยเขาจะต้องรู้สึกว่าตัดข้าวตัดแป้งจริงไหมครับคราวนี้ครับ การงดข้าวตัดแป้งอย่างเงี้ยหมอถามนิดนึง คุณทำได้ทั้งชีวิตไหม ถ้าคำตอบคือไม่สามารถทำได้ทั้งชีวิตมันหมายความว่าอะไรครับ ช่วงที่คุณตัดช่วงที่คุณงดเนี่ย ร่างกายคุณอาจจะดีขึ้นนะ แต่พอกลับมากินแล้วเป็นยังไงครับอ้าวกลับมามีความดันอ้วนมากขึ้น ยั่งยืนไหม ไม่ยั่งยืนครับดังนั้นเนี่ยไม่ให้คุณงดแป้งนะแต่ให้เลือกแป้งที่ดีเข้าร่างกายนะครับอย่างเช่นนะถ้าเกิดว่าคุณกินเส้นเยอะๆแบบเมนูเส้นอะเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นบะหมี่พวกนี้พวกนี้ทำมาจากผงแป้งทั้งหมดเลยครับให้ลองเปลี่ยนเป็นข้าวก่อนนะครับข้าวก็ยังเป็นธัญพืชเต็มเมล็ดโอเคไหมถ้าใครเปลี่ยนเมนูเส้นเป็นข้าวเก่งแล้วนะครับใครที่กินข้าวขาวอยู่ เปลี่ยนเป็นข้าวกล้องข้าวที่ไม่ขัดสีเนี่ยไม่ว่าจะสีอะไรก็ได้นะครับไฟเบอร์มันเพิ่มขึ้นครับแล้วก็คาร์โบไฮเดรตเนี่ยจะค่อยๆปล่อยเข้ามาเป็นพลังงานให้กับร่างกายเราเขาจะไม่ได้แบบเข้าไปเป็นน้ำตาลพุ่งปริ๊ดแบบที่ทุกคนเข้าใจครับลองเลือก คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนแบบนี้เข้าไปในมื้ออาหารของคุณก่อนนะครับใครชอบผลไม้จัดเลยครับกินอยู่ในมื้อที่เราคุยกันเมื่อกี้สองหรือสามมื้อนะครับหรือว่า เสริมเป็นพวกธัญพืชเต็มเมล็ดได้อย่างเช่นถั่วแดงถั่วเหลืองถั่วเขียว ที่เป็นเม็ดนะเป็นเต็มเมล็ดหุงพร้อมข้าวก็ได้หรือว่าต้มก็ได้นะครับกินเป็นหลักพวกนี้นะครับจะทำให้คุณสามารถยืนระยะได้นานโดยที่ไม่ต้องตัดแป้งเลยครับข้อที่สี่ครับให้คุณลดปริมาณโซเดียมในมื้ออาหารลงครับเนื่องจากว่าตัวโซเดียมนั้นเนี่ยเขามักจะไปพร้อมกับความดันครับให้นึกภาพว่าโซเดียมเนี่ยเวลาเข้าไปสู่ร่างกายคุณเขาดูดซึมเข้ากระแสเลือดนะครับเขาจะไปอยู่ในหลอดเลือดของคุณแบบเนี้ยแล้วเขาจะดึงน้ำเข้าสู่หลอดเลือดครับทำให้ในในหลอดเลือดของคุณน่ะมันมีแรงดันที่สูงครับเหมือนคุณกำลังเปิดก๊อกน้ำให้มันแรงขึ้นอีกครับถ้าเกิดว่า กินโซเดียมเยอะๆนะครับพอในหลอดเลือดมีน้ำปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นแรงดันมันสูงไหม แรงดันก็สูงตามปริมาณโซเดียมเลยครับดังนั้นพอคุณลดโซเดียมลงเป็นไงครับ แรงดันในหลอดเลือดคุณลดลงทันทีเลยนะความดันคุณลดลงแทบจะทันทีแบบสิบหน่วยเลยนะใครที่วัดได้หนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยลดปริมาณโซเดียมลงนะ คุณจะวัดได้หนึ่งร้อยสี่สิบทันทีเลยอันนี้เร็วมากนะครับเร็วมากและความเสี่ยงทุกอย่างคุณจะลดลงต่ำทันทีเลยนะครับโซเดียมอยู่ในอาหารประเภทไหนบ้างครับ อ่า อยู่ในพวกเค็มๆเนาะน้ำปลาใช่ไหมครับน้ำจิ้มนะน้ำซุปพวกนี้โหปริมาณโซเดียมเยอะมากๆนะครับถ้าใครทำอาหารเองจะรู้ครับว่าเราต้องใส่น้ำปลาใส่เกลือใส่ซีอิ๊วเยอะแค่ไหนรสชาติมันถึงจะเข้มข้นอร่อยนะครับดังนั้นที่ถ้าคุณกินนอกบ้านแบบนี้ แล้วรู้สึกว่ามันอร่อยมันเค็มแบบนี้โหนั่นแหละเป็นตัวทำให้ความดันสูงเลยนะครับนอกจากนี้ยังมีอาหารที่ไม่เค็มครับแต่ว่าโซเดียมสูงด้วยอะไรครับ ผงชูรสครับ รสชาติมันไม่เค็มใช่ป่ะแต่ว่าสูตรทางเคมีของเขาก็คือโมโนโซเดียมกลูตาเมตจริงไหมครับมีคำว่าโซเดียมเนี่ยเข้าไปแล้ว เนี่ยครับผงชูรสให้ระวังนะครับมีอย่างอื่นอีกครับที่ไม่เค็มแต่โซเดียมสูง นั่นก็คือผงฟูครับ ชื่อทางวิทยาศาสตร์เขาคือโซเดียมไบคาร์บอเนตครับ เห็นไหมมีคำว่าโซเดียมมันเข้าไปในหลอดเลือดครับผงฟูอยู่ในไหนครับ ของทอดทั้งนั้นน่ะที่ผสมทำให้ทอดให้ฟูให้กรอบจริงป่ะหรือว่าพวกเค้กเบเกอรี่ใส่ผงฟูไหม ทำให้เค้กมันฟูพองขึ้นมาเนื้อนุ่มจริงไหมครับ พวกนี้หมอแบงค์จัดเขาไว้ในอาหารแดงอ่าลดพวกนี้นะ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปใครกินแบบนี้โอ้โหโซเดียมพุ่ง นะหลังจากวันนี้ลองทำการบ้านให้หมอแบงค์ครับว่าอาหารอะไรบ้างที่โซเดียมสูงครับพิมพ์มาบอกเพื่อนๆในในคอมเมนต์นี้นะเขาจะได้มีกำลังใจนะในการลดความดันโลหิตสูงและถ้าถ้าเกิดว่าใครนะครับลดความดันได้สำเร็จแล้วนะพิมพ์บอกเพื่อนๆได้เช่นกันนะ หมอแบงค์เชื่อว่า สิ่งที่คุณพิมพ์ลงมาเนี่ยมันทำให้เพื่อนๆมีกำลังใจและเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาได้ด้วยนะครับเราทำบุญนี้ไปด้วยกันโอเคไหมข้อที่ห้า ให้คุณนะครับลดปริมาณการใช้น้ำมันลงครับ น้ำมันเนี่ยหมอแบงค์จัดไว้ในอาหารแดงเช่นกันครับน้ำมันคืออาหารที่แปรรูปมาขั้นสุดแล้วนะครับไม่ว่าจะใช้น้ำมันอะไรก็ตามนะมันคือขั้นสุดครับให้คุณลดปริมาณน้ำมันลงครึ่งหนึ่งครับ หลอดเลือดคุณก็จะใสสะอาดมากยิ่งขึ้นนะใครมีปัญหาไขมันในเลือดสูงเนี่ยลองลดปริมาณน้ำมันดูนะครับจากที่เคยใช้สองช้อนโต๊ะแบบนี้ลองเปลี่ยนเป็นใช้หนึ่งช้อนโต๊ะดูใครเก่งแล้วใช้น้ำในการผัดเลย โอเคไหม ลองดูครับลดน้ำมันคุณจะลดได้เหมือนกับนักเรียนของหมอแบงค์นะครับข้อสุดท้ายเป็นเทคนิคลับเลย จะทำให้ค่าความดันคุณลดลงมาเร็วขึ้นสองเท่าครับ นั่นก็คือการขยับตัวนั่นเองครับ ทุกครั้งที่คุณขยับตัวให้นึกภาพเสมอครับว่าหัวใจคุณเนี่ยเต้นสูบฉีดครับ และเมื่อหัวใจคุณสูบฉีดมันเกิดอะไรขึ้นครับเขาจะบีบเลือดอะ ไปยังหลอดเลือดต่างๆจริงป่ะ ทุกครั้งที่เกิดการบีบหลอดเลือดคุณได้ขยับขยายแบบนี้ มันคือการออกกำลังกายเส้นเลือดนั่นเองครับการที่คุณออกไปเดินให้หัวใจเต้นอ่ะให้คุณเหนื่อยอ่ะอันนี้คือออกกำลังกายเส้นเลือด จากเส้นเลือดเดิมที่มันอยู่นิ่งๆอย่างเงี้ยมันแข็งง่ายครับความดันมันสูงครับ แต่คนที่ขยับตัวเยอะๆได้ทำงานเยอะๆเนี่ยเส้นเลือดเขาแบบเนี้ย มันยืดหยุ่นครับสามเดือนหกเดือนครับคุณจะสังเกตความเปลี่ยนแปลงได้เลยโอเคไหมครับดังนั้นให้คุณเพิ่มการขยับตัวให้รู้สึกเหนื่อยให้หัวใจเต้นนะครับเราสรุปคลิปนี้กันเลยนะครับหกข้อปฏิบัติตัวที่ทำให้คุณ ลดความดันพร้อมๆกับลดน้ำหนักตัวลงได้ ทานเป็นมื้อนะข้อแรกทานเป็นมื้อใครสะดวกสามมื้อก็ทานสามมื้อใครสะดวกสองมื้อก็ทานสองมื้อครับข้อที่สองครับดื่มน้ำให้เพียงพอครับผู้หญิงสองลิตรขึ้นไปผู้ชายสามลิตรขึ้นไปนะครับตัวเลขนี้ปรับเปลี่ยนได้ถ้าเกิดว่าใครมีภาวะต้องจำกัดน้ำให้ใช้ตัวเลขของทางโรงพยาบาลได้เลยครับ ข้อที่สามครับ ไม่งดแป้งนะในการลดน้ำหนัก ให้เลือกแป้งที่ดีข้าวกล้องธัญพืชเต็มเมล็ดลูกเดือยถั่วแบบเนี้ยผลไม้นะครับกินเข้าไปก่อนในมื้ออาหารคุณก็จะสามารถลดได้อย่างยั่งยืนและมีความสุขนะครับข้อที่สี่ครับลดปริมาณโซเดียมลงครับเพราะโซเดียมมาพร้อมกับแรงดันในเส้นเลือดที่สูงครับ อยู่ในพวกอาหารเค็มผงฟูผงชูรสนะครับแล้วก็พวกเบเกอรี่ต่างๆนะครับน้ำจิ้มน้ำราดน้ำซุปต่างๆลดปริมาณลงนะครับความดันคุณดีขึ้นทันทีเลย ข้อที่ห้าครับลดปริมาณน้ำมันลงครับ จากกินเต็มๆลดลงเหลือครึ่งนึงใครเก่งแล้วก็ลดลงเหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใครเก่งมากและไม่มีเลยจะเร็วที่สุดนะครับข้อสุดท้ายข้อที่หกเพิ่มการขยับตัวนะครับ ก็จะสามารถลดความดันลงได้คือการออกกำลังกายเส้นเลือดนั่นเองครับและนี่คือเคสที่ทำให้ทุกคนนะครับมีกำลังใจพี่ท่านนี้ใช้เวลาแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นครับ คนนี้อายุไม่มากนะครับเลยลดได้เร็วนะความดันเนี่ยจากเดิมก่อนที่มาปฏิบัติตัวตามสูตรอาหารต้นทางนะค่าความดันเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบสาม เจ็ดสิบแปด อันนี้เริ่มต้นเส้นเลือดเริ่มแข็งนะพอปฏิบัติตัวได้หนึ่งเดือนเท่านั้นครับค่าความดันเนี่ยเหลือหนึ่งร้ หกสิบแปด เท่านั้นเองครับ ลดลงมาเร็วมากเลยนะ สามสิบอะลดลงมา สามสิบ เลยนะครับ อันนี้ไม่ได้ปรับยาอะไรเขาเลยนะ สิ่งที่ได้ผลลัพธ์เป็นผลพลอยได้คือน้ำหนักตัวลดลง แปด กิโลฮะ จาก เก้าสิบเจ็ดจุดห้า เหลือ แปดสิบเก้าจุดห้า น้ำตาลจาก หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ที่คุณหมอบอกว่าต้องเป็นเบาหวานแล้ว ต้องกินยาเบาหวานแล้ว พอปฏิบัติตามนี้นะครับ เหลือ เก้าสิบสอง เท่านั้น นี่คือนักเรียนของหมอแบงค์นะครับในคลาสอาหารต้นทาง ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครนะครับ อยากมีคนอยู่ด้วย อยากมี เรียกว่าผู้ดูแลนะครับ มีหมอแบงค์ช่วยตอบคำถามให้ระหว่างทางนะครับ หมอแบงค์จะช่วยดูแลเนี่ยตลอดเลยกับนักเรียนในคลาสนะครับ ให้คุณเนี่ยพิมพ์คำว่าลดน้ำหนักนะครับ ส่งไปที่ไลน์ด้านล่างนี้นะครับ เพื่อเข้ามาเรียนด้วยกัน มันมีความรู้อีกเยอะมากๆเลยครับ ที่จะทำให้คุณสุขภาพดี ไม่ใช่แค่ลดน้ำหนัก เพราะว่าหมอแบงค์อยากให้คุณมีความสุข แล้วก็ลดความเสี่ยงโรคเสื่อม โรคร้ายต่างๆ ลงไปด้วยครับ พร้อมๆกันเลย หมอแบงค์จะอยู่กับคุณในคลาสเรียนอาหารต้นทางครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ผลลัพธ์แบบนักเรียนท่านนี้สอบถามได้ที่ไลน์ด้านล่างนี้เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยหมอแบงค์หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่มีภาวะความดันสูง มีภาวะน้ำหนักตัวเกิน แล้วอยากทำให้ชีวิตเนี่ยมีความสุขมากขึ้น ลดยาได้เนี่ยก็ปฏิบัติตามนี้ได้เลยนะครับ ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ อย่าลืมแชร์ให้กับคนที่คุณรักด้วยนะครับ แล้วเราเจอกันในคลิปถัดไปอยู่กับผม หมอแบงค์ food doctor ครับ